สี่ห้าหก เอส อี โอ Channel สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา review เกม Gun Fire Girls ซึ่งเป็นเกมบนแพลตฟอร์ม Android ของสมาร์ทโฟน Android นะครับ ตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับ เนื้อเรื่องภายในเกมนะครับ ถูกแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตัวเกมจะเป็นเกมกึ่งแนว Shooting แบบ ทู ดี นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟัง Sound Effect ของตัวเกมกันดูนะครับ และนี่เป็นการบังคับพื้นฐานของตัวเกมนะครับ จะทำจะใช้วิธีการสไลด์ซ้ายขวานะครับ เพื่อเลื่อนหน้าปืนนะครับ และกดแท็บไปบริเวณปืนเพื่อกดยิงนะครับ มอนสเตอร์ในเกมนี้จะเป็นนี่นะครับ ตัวนี้เลยผีดิบ ข้อดีของเกมนี้นะครับ คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นแบบมือเดียว คือเล่นแนวตั้งนะครับ หรือเล่นแบบมือคู่ คือเล่นแบบแนวนอนของมือถือนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเล่นมือคู่นะครับ เมื่อกระสุนเราหมดนะครับ ให้เราทำการกด reload บริเวณมุมบนขวานะครับ การที่ตัวเกมนี้แปลภาษาไทยทำให้เล่นได้ง่ายมากทีเดียวครับ แม้แต่คนไม่เก่งภาษาก็สามารถเข้าใจเนื้อเรื่องของเกมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟัง Sound Effect แบบเต็มๆกันดูนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านข้างจะมีรูปลูกระเบิดอยู่นะครับ เมื่อ monster มาเยอะเราสู้ไม่ทันให้เราทำการกดเขวี้ยงระเบิดได้นะครับ เป็นตัวช่วยให้เราทำการเคลียร์ด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้ากระสุนเราหมดตัวเกมจะทำการ reload ให้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าก็จะเสียจังหวะการยิงไปบ้าง นี่เป็นบอสของด่านนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนว shooting นะครับ ลองโหลดเกมนี้มาเล่นได้นะครับ เกม Gun Fire Girls นี้เป็นเกมฟรี เพื่อนๆที่สนใจสามารถหาดาวน์โหลดได้จาก Play Store เลยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นระบบพื้นฐานต่างๆของตัวเกมนี้นะครับ ถ้าหากสนใจสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สี่ห้าหก เอส อี โอ Channel ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ